ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจ ในธรรมทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรม ตลอดเวลาสองปีมานี้ อาตมากระทำไปด้วยความหวังว่า ศีลธรรมจะกลับมา โดยที่มีความเห็นและความเชื่อ อย่างยิ่งว่า ศีลธรรมไม่กลับมา โลกาวินาศ ศีลธรรมระบาดโลกธาตุสงบเย็น ใช้คำรุนแรงเป็นหน่อยว่าระบาดเหมือนโรคระบาดถ้าศีลธรรมระบาด โลกธาตุสงบเย็น ถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาวินาศ ลักษณะ นี้แสดงให้เห็นอยู่ อย่างชัดแจ้งแล้ว ซึ่งใครๆก็พอจะมองเห็น สำหรับปรมัตถธรรม นั่น คือหนทางมา แห่งศีลธรรม เป็นรากฐานของศีลธรรม เพื่อความตั้งอยู่อย่างมั่นคงของศีลธรรม และช่วยให้เกิดความแผ่กว้างขวางออกไปของศีลธรรม อาตมาจึงกล่าวถึงปรมัตถธรรมในฐานะเป็นรากฐานของศีลธรรม ครั้งที่แล้วมากล่าวโดยหัวข้อว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรม จนทุกคนพอใจในการทำงานสนุกสนานในการทำงานมีความสุขในการทำงานเพราะว่าเป็นการปฏิบัติธรรม ในครั้งนี้จะกล่าวโดยหัวข้อว่า ถ้าจะให้เย็นฉ่ำ ต้องมีการลดแห่งกิเลส ต้องมีการลดแห่งกิเลส ขอให้สนใจคำว่าการลดแห่งกิเลส สิ่งที่จะต้องรู้จักกันให้ดีที่สุดก็คือสิ่งที่เรียกว่ากิเลส ขอให้มองให้เห็นชัดว่ากิเลสนั่นคืออะไร กิเลสนั่นคือความรู้สึกผิดผิดความเห็นผิดผิด ความคิดผิดผิดการตัดสินใจผิดผิด เมื่ออารมณ์มากระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประจำวันของคนเรา นี่เรียกว่ากิเลส ขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าความรู้สึกผิดผิด ความคิดผิดผิดความเห็นผิดผิดตัดสินใจผิดเมื่อมีอารมณ์ ภายนอกมากระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีอยู่เป็นประจำ ในชีวิตประจำวันของคนเรา นี่เรียกว่ากิเลส ระวังอย่าเกิดความ คิดผิดเห็นผิดเป็นต้นเมื่อมีอารมณ์มากระทบ จะได้ไม่มีกิเลส กิเลส เป็นเหตุให้เกิดทุกข์การเกิดขึ้นแห่งกิเลสก็เป็นการเกิดขึ้นแห่งความทุกข์ เรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เป็นกขอกกา ของพุทธศาสนา พวกฝรั่งเขาเห็นว่า เอ บี ซี ของพุทธศาสนา คือไปเรียนปรัชญาทั้งหลายในอินเดียกันเสียก่อน แล้วจึงค่อยมาเรียน พุทธศาสนา ส่วนในพระบาลีได้ตรัสไว้ชัดว่า การรู้เรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่น เป็นจุดตั้งต้นของการศึกษาพุทธศาสนาเรียกว่าอาทิพรหมจรรย์ พุทธบริษัทจงมีการศึกษาพุทธศาสนาขนาดตั้งต้นเป็นกขอกกาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ว่าเมื่อ มีอารมณ์มากระทบตาเป็นต้น เกิดเป็นผัสสะ แล้ว ไม่มีสติปัญญา มันก็เป็นผัสสะโง่เกิดเวทนาโง่เกิดความอยากที่โง่คือตัณหา แล้วก็เกิดความรู้สึกว่าตัวตน ไปตามตัณหานั้นว่าตัวกู้ตัวกู้เป็นผู้อยากอยากจะได้มาเป็นของกู สิ่งทั้งปวงก็เป็นของหนักและเป็นความทุกข์นี่จุดตั้งต้นของความทุกข์ต้องรู้สิ่งนี้เหมือนกับว่าเรียนกขอกกา ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละกขอกกา ในการศึกษาพระพุทธศาสนา การทำผิด เมื่อมีอารมณ์มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้น เป็นเรื่องผิดเรียกว่าคิดผิดพูดผิดทำผิด กิเลสคือความเห็นผิดความเข้าใจผิดความตัดสินใจผิด <coughs> ตามปกตินั่นดูให้ดี เราไม่มีความรู้สึกแยกกันอย่างนี้เอาความรู้สึกที่เกิดอยู่นั่นเป็นตัวเราเสียเอง ตัวเราเป็นกิเลสกิเลสเป็นตัวเราเสียเองหน้าขันก็หน้าขันหน้าเศร้าก็หน้าเศร้า เอากิเลสเป็นตัวตนเสียเอง จึงไม่มีใคร คิดจะทำลายล้างกิเลส ทั้งที่มันเป็นของร้อน <coughs> กิเลสเป็นของร้อน พระพุทธเจ้าท่านตรัสเรียกว่า ไฟคือราคะ ไฟคือโทสะไฟคือโมหะ ราคะหรือโลภะมันร้อนทั้งที่เปียกเปียกแฉะแฉะ ไอ้โทสะหรือโกรธะมันร้อนอย่างเผาไหม้ โมหะมันก็ร้อนอย่างมืดคลุ้มเอาทีเดียว เนี่ยไฟเปียกก็มี แห้งก็มีมืดก็มี เกิดขึ้นในใจแล้วเป็นของร้อน เราเรียกว่ากิเลสเป็นไฟ ให้ดูในทางที่ตรงกันข้าม ว่าถ้าไม่มีร้อนมันก็เย็น เห็นกันได้ไม่ยากเลย ไม่มีราคะโทสะโมหะจิตใจก็ไม่ร้อนและจิตใจก็เย็นไม่มีกิเลสก็เย็น ความดับไปแห่งกิเลส นั่นแหละคือนิพพาน คำว่านิพพาน ในสมัยพุทธกาลเป็นคำพูดของชาวบ้านแปลว่าเย็น เย็นคือดับไปแห่งความร้อนของสิ่งที่มีความร้อน นิพพาน เป็นความดับของไฟเช่นบาลีว่า ปัจโชตัสเสวะนิพพานังดับไปเหมือนไฟดับ ส่วนความทุกข์ดับร่างกายดับนี่ใช้คำว่านิโรธนิโรธะมากกว่า นิพพานะจึงแปลว่าเย็น เมื่อไม่มีไฟคือกิเลส ปัญหามันก็เกิดขึ้นอยู่ที่ว่า ไม่รู้จักกิเลส ว่าเป็นของร้อน นี่น่าแปลกไม่รู้จักไฟว่าเป็นไฟไม่รู้จักความทุกข์ ว่าเป็นความทุกข์ ชาวต่างประเทศ มีการศึกษาอย่างชาวต่างประเทศ เขาเขาเขาถือว่าเขาไม่มีความทุกข์ ไอ้ที่ชาวพุทธเรียกว่าความทุกข์ความทุกข์นั้นเขาว่าไม่ใช่ความทุกข์เป็นของธรรมดาอย่างนั้นเอง ไม่ต้องไปดับมัน ชาวต่างประเทศบางคน ว่าไอ้ที่ไม่มีความทุกข์นั่นมันผิดปกตินะ คนไม่รู้จักยินดียินร้าย ไม่รู้จัก อร่อยไม่อร่อย เป็นคนปกติอย่างนั้นเรียกว่าคนไม่ปกติคือเป็นคนที่ผิดปกติ ต้องมีกิเลสต้องขึ้นขึ้นลงลงไปตามกิเลส จึงจะ เป็นคนปกติ เมื่อถือหลักอย่างนี้ก็พูดกันไม่รู้เรื่องเราก็ไม่สามารถจะอธิบายเรื่องความดับทุกข์อย่างไรได้ เดี๋ยวนี้ไม่รู้จักกิเลสและไม่รู้ว่ากิเลสเป็นของร้อนแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเรามีกิเลสโดยเอากิเลสเป็นตัวเรา เราทุกคนเอาตัวกูของกูนะ มาจากกิเลสเอากิเลสมาเป็นตัวเราอย่างนี้ ในสภาพปัจจุบันนี้ดูให้ดีดูให้ดีกิเลสกำลังครองใจคน กิเลสกำลังครองบ้านกิเลสกำลังครองเมือง กิเลสกำลังครองโลกจริงไหมขอให้ดูให้ดี กิเลสครองใจคนคนจึงรับใช้กิเลส เหยื่อของกิเลสจึงเป็นสิ่งอร่อยที่สุดของคนคนก็หลงไหลในเหยื่อของกิเลส การบูชากิเลสจึงเกิดขึ้น คนเลยไม่มีศีลธรรม ไม่มีกิเลสไม่ เมื่อไม่เมื่อมีกิเลสก็ไม่มีศีลธรรม ไม่มีศีลธรรมแล้วปัญหาก็เกิดขึ้นทางเศรษฐกิจทางการเมืองทางการปกครองทางอะไรทุกอย่างเพราะไม่มีศีลธรรม ทำทุกอย่างอย่างไม่มีศีลธรรม ทำอย่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนมันก็ไม่มีศีลธรรม เราไปมัวแก้ปัญหาเศรษฐกิจการเมืองโดยไม่ดูที่ต้นตอว่ามันมาจากความไม่มีศีลธรรมซึ่งมาจากกิเลสอีกต่อหนึ่ง เราเอากิเลสเป็นตัวตนเป็นตัวกูเป็นฝ่ายถูกเสียแล้ว มันก็มีศีลธรรมไม่ได้ นี่คือความไม่มองให้เห็นว่าต้นตอของปัญหาทุกอย่างอยู่ที่ความไม่มีศีลธรรมอันมาจากกิเลส กิเลสจึงมีโอกาสครองใจคนครองบ้านครองเมืองและครองโลก สภาพปัจจุบันในโลกกำลังเป็นอย่างนี้ขอให้สนใจดูให้ดีเป็นพิเศษ คนมีกิเลสคนมีกิเลสเอากิเลสเป็นตัวตนของตน ก็บูชาเหยื่อของกิเลสเป็นพระเจ้า ต่อสู้เพื่อกิเลสต่อสู้เพื่อให้ได้เหยื่อของกิเลสต่อสู้แทนกิเลสเพราะว่ากิเลส เป็นตัวตนของเขาไปแล้ว เขาก็ยังจมอยู่ในกองกิเลสโดยไม่รู้สึกตัว เหมือนหนอนที่เกิดในพริกมันก็อยู่ได้โดยไม่แสบร้อน หนอนที่เกิดในคูถมันก็อยู่ได้โดยไม่รู้สึกสกปรก หนอนที่เกิดในซากศพที่เน่าเหม็น <laughs> มันก็อยู่ได้โดยไม่รู้สึกเน่าเหม็น ความเคยชินหลงไหลในเหยื่อของกิเลสเป็นนิสัย เป็นสิ่งเสพติดยิ่งกว่าเสพติด คนจึงจมอยู่ในอบายมุข ซึ่งเป็นเหยื่อของกิเลสเป็นทางให้ได้เหยื่อของกิเลส ยากที่ใครจะพรากออกมา พรากตนเองหรือพรากผู้อื่นใดออกมาเสียจากอบายมุขซึ่งเป็นเหยื่อของกิเลส คนร่ำรวยก็ถือโอกาสผลิตเหยื่อของกิเลสขายเป็นอุตสาหกรรมร่ำรวยไปเลย อุตสาหกรรมผลิตเหยื่อ ของกิเลสขึ้นในโลกนี้มากมายเต็มไปทั้งโลก ของอร่อยทางตาอร่อยทางหูอร่อยทางจมูกอร่อยทางลิ้นอร่อยทางกายอร่อยทางใจ ผลิตขึ้นเป็นอุตสาหกรรม จนผู้ผลิตร่ำรวย เป็นภัยแก่โลกไปเสียก็มี นอกจากนี้ยังมีการกระทำโดยไม่รู้สึกตัว ไม่เจตนาแต่ก็เป็นอบายมุขอย่างยิ่งขอยกตัวอย่างขออภัยนะยกตัวอย่างนะ เดี๋ยวนี้มีการพนันมวยกันที่หน้าจอโทรทัศน์ ที่บ้านนอก ที่ไหนมีจอโทรทัศน์วันมีมวยก็พนันมวยกันเสียเงินเสียทองกันเป็นอันมาก โดยเฉพาะก็เป็นพวกวัยรุ่น นี่อบายมุขโดยไม่เจตนา อาตมาเห็นว่าไอ้โทรทัศน์เนี่ยน่าจะเลิกโปรแกรมมวยเลิกโปรแกรมมวยพวกวัยรุ่นทั้งหลาย จะได้มาจะไม่ได้มาเล่นการพนันมวย ตามโปรแกรมมวยที่จอโทรทัศน์ ขอผู้มีอำนาจได้พิจารณาดูว่าอบายมุขที่ไม่เจตนา กำลังมีมากขึ้น มากขึ้นในหมู่วัยรุ่นอย่างนี้ คนมีกิเลส อยู่แล้ว นั่นก็รับเอามาสนองกิเลส อบายมุขโดยทั่วไปเช่นดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการเล่นเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านทำการงาน เป็นอบายมุขอย่างไร อาตมาก็เคยบรรยายมาหลายครั้งหลายหนแล้วในการบรรยายครั้งก่อนๆนั่นเป็นอบายมุขโดยเจตนา ทั้งที่อยากจะควบคุม ก็ควบคุมไม่ได้ เดี๋ยวนี้มีอบายมุขโดยไม่เจตนาไม่มีการควบคุมไม่มีใครต้องการจะควบคุม มันก็ยิ่งส่งเสริมให้มากขึ้น คนมีกิเลส ก็ได้เหยื่อของกิเลส กิเลสมันก็มากขึ้น มีผล คือ มีการพ่ายแพ้แก่กิเลส มีการพ่ายแพ้แก่กิเลสในหมู่คน ผลก็เกิดขึ้นคืออบายมุขก็เต็มบ้านเต็มเมืองยิ่งขึ้นทุกที อบายมุขที่เลวร้ายที่สุดคือ การไม่ชอบทำการงาน ไม่เห็นว่าการทำการงานเป็นการปฏิบัติธรรม เขาไม่ชอบทำการงาน ไม่รู้ว่าคำว่าธรรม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 ะเนี่ยธรรมะเนี่ยคือหน้าที่ของมนุษย์หรือสิ่งที่มีชีวิต ทุกชนิดจะต้องทำ ทำหน้าที่ของสิ่งที่มีชีวิตนั่นแหละคือธรรมคือธรรมะเป็นการปฏิบัติธรรม เขาไปเห็นอบายมุข เป็นความสนุกสนานเป็นทางมาแห่งทรัพย์สมบัติ มันก็เลยไปกันใหญ่ ไปบูชาอบายมุข เพราะการแพ้กิเลสอบายมุขก็เต็มบ้านเต็มเมือง อย่างที่เห็นเห็นกันอยู่โดยเจตนาก็มีโดยไม่เจตนาก็มี โดยรู้สึกตัว ก็มีไม่รู้สึกตัวก็มีเห็นเป็นความดีความสุขสนุกสนานอร่อยอร่อย ไปเสียก็มาก ที่อาชญากรรมเต็มบ้านเต็มเมือง ผลของการพ่ายแพ้กิเลสคือ อบายมุขเต็มเมืองแล้วอาชญากรรมทั้งหลายก็ตามมาเต็มบ้านเต็มเมือง ประจักษ์พยานมีอยู่ที่ข่าวสารต่างๆแม้แต่หน้าหนังสือพิมพ์ก็แสดงให้เห็นว่าอาชญากรรมกำลังระบาด ผลของการแพ้กิเลสนี้ทำให้ คอร์รัปชัน เต็มบ้านเต็มเมือง คอร์รัปชันคือการแสวงหาประโยชน์รายได้อย่างไม่ถูกวิธี คือการโกงนั่นเอง เมื่อไม่มีศีลธรรม ไปพ่ายแพ้แก่กิเลสแล้วก็ทำคอร์รัปชัน ก็มีการคดโกง ในหมู่มนุษย์จนไม่เป็นมนุษย์จนเหลือแต่เป็นคน <coughs> คนผลิตก็พร้อมที่จะโกงคนซื้อก็พร้อมที่จะโกงคนกลางก็พร้อมที่จะโกงคนขายก็พร้อมที่จะโกงคนส่งออกก็พร้อมที่จะโกง นี่เพราะไม่มีศีลธรรมก็โกงโกงกันทุก ชนิดของคนจนกระทั่งว่าผู้รักษาความยุติธรรม ก็จะโกง ที่น่าเศร้าที่สุดก็คือนักบวชทั้งหลายก็จะกลายเป็นคนโกงถ้าไม่มีศีลธรรม เพราะพ่ายแพ้แก่กิเลส ไม่ต้องดูอะไรอื่นประเทศชาติของเราขาดดุลการค้า อย่างท่วมหัวท่วมท่วมหูเลย นี่มีมูลมาจากอะไร นี่มูลมาจากคนสนองกิเลสของตนมากเกินไป คนบูชาเหยื่อของกิเลสมากเกินไป กินอาหารแพงแต่งตัว แพง ซื้อหาความสำราญแพง ไม่มีใครมีความสุขเพราะการทำหน้าที่การงาน อาหารบริโภคในบ้านในเมือง ไม่ถูกใจ อาหารจากเมืองนอกก็เข้ามา เช่นเนื้อ กระป๋องเล็กๆไม่ถึงหนึ่งปอนด์ราคาตั้งร้อยบาทตั้งเกือบร้อยบาทนี่จะกินกันไปทำไม นอกจากจะให้ประเทศชาติขาดดุลการค้า มีอาหารอะไรอีกมากที่จะซื้อหาได้ถูกๆบำรุงร่างกายได้ดีในประเทศไทยก็ไม่นิยมกันนี่เพราะพ่ายแพ้แก่กิเลส การแต่งเนื้อแต่งตัวเครื่องใช้ไม้สอยบ้านเรือนที่อยู่อาศัยยานพาหนะ มันก็ล้วนแต่จะทำไปในทาง สนองกิเลสยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น ไม่มีขีดที่ว่าเพียงพอหรือพอดีและจะไม่ขาดดุลการค้า <laughs> อย่างท่วมหู ท่วมหูได้อย่างไรกันเล่า อีกทางหนึ่งถ้ามองดูในด้านในคือด้านจิตใจ ผลแห่งการพ่ายแพ้กิเลสนั้นทำให้คนเป็นอยู่อย่างทนทุกข์ทรมาน มันอดไม่ได้มันต้องไปแสวงหามามันอดไม่ได้เมื่อไม่ได้มันก็ทรมานใจ เป็นอยู่อย่างทรมานใจเป็นอยู่อย่างวิตกกังวล ไม่เท่าไรก็ได้เป็น โรคปวดศีรษะโรคนอนไม่หลับโรคประสาทเป็นโรคจิตเป็นบ้าไปเลย กระทั่งฆ่าตัวตายเพราะ คิดไม่ถูกคิดไม่ตกในเรื่องนี้ ได้ยิน การประกาศทางการแพทย์ว่าเป็นโรคประสาทกันเป็นแสนแสน อาตมาคิดว่ามากกว่านั้น ที่รู้แล้วมาประกาศมันยังน้อยไป สำหรับคนไทยสี่สิบแปดล้านนี่คงจะไม่ใช่เป็นโรคประสาทกันเพียงแสนแสนมันจะขึ้นจำนวนล้านแล้วก็ได้ สองล้านสามล้านแล้วก็ได้แต่ไม่ได้มาพบหมอ หมอไม่ได้จดไว้ไม่ได้แสดงออกมาเป็นเป็นสถิติ เป็นบ้านี่ที่มาอยู่ในโรงพยาบาลอาจจะเป็นหมื่นๆแต่ที่ไม่ได้มาก็ยังมีอีกนั่นเรา ควรจะเอามาพิจารณาให้เกิดความไม่ประมาทว่าการพ่ายแพ้แก่กิเลสนี้ ทำความเสื่อมเสียมหาศาล น่ากลัวยิ่งกว่าคอมมิวนิสต์ อาตมาพูดว่ากิเลสน่ากลัวยิ่งกว่าคอมมิวนิสต์บางคนไม่เชื่อ ขอให้พิจารณาด้วยดีคอมมิวนิสต์เกิดขึ้นมาในโลกนะเพราะกิเลสเพราะกิเลสจึงเกิดคอมมิวนิสต์ขึ้นมาในโลกเพราะกิเลสจึงเกิดนายทุน เมื่อเกิดนายทุนก็มีผู้ต่อต้านด้วยกิเลส คือชนกรรมาชีพ แล้วก็รบกันไปรบกันมาอาฆาตมาตร้ายแก่กันและกัน โต้ต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาก็ด้วยอำนาจของกิเลส การเกิดคอมมิวนิสต์ก็ดี การล้างผลาญกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ดีมันก็มีมูลมาจากกิเลส นั้นกิเลสจึงน่ากลัวยิ่งกว่าคอมมิวนิสต์ ผลของการ แพ้แก่กิเลสเนี่ยทำให้โลกร้อนระอุไปหมดอย่างนี้ อ้าวทีนี้มาดูเรื่องถ้าไม่มีกิเลสกันบ้างจะเป็นอย่างไร ถ้าไม่มีการลดกิเลส มีแต่กิเลสกิเลสก็ครองโลกกิเลสครองคนกิเลสครองบ้านเมืองครองโลกเป็นระบบ กิเลสาธิปไตย กิเลสาธิปไตยนี่น่ากลัวยิ่งกว่าระบบคอมมิวนิสต์ฟาสซิสต์นาซิสต์อะไรต่างๆถ้าประชาชน ไม่ยอมลดกิเลสลงแล้วรัฐบาลไหนจะ ทำความร่มเย็นในบ้านเมืองได้ ถ้าประชาชนไม่ยอมลดกิเลสลงเสียแล้วรัฐบาลไหนจะ ปกครองบ้านเมืองให้สงบเย็นได้ หรือจะต้องใช้กันกี่รัฐบาลจึงจะปกครองบ้านเมืองให้สงบเย็นได้ คนมีกิเลสนั้นยิ่งรวยยิ่งโกงคนคนจนเสียอีกไม่มีโอกาสจะโกง คนร่ำรวยมีกิเลสแล้วยิ่งโกงแล้วก็ยิ่งโกงมากยิ่งมีอำนาจยิ่งโกงยิ่งมีเกียรติยิ่งใช้เกียรติเป็นเครื่องมือโกง โกงเพื่อได้เหยื่อสนองกิเลส อย่าเข้าใจว่า ร่ำรวยแล้วจะไม่โกงถ้าไม่มีศีลธรรมแล้วก็จะโกงแม้เป็นนักบวชก็โกงถ้าไม่มีศีลธรรมคือ บังคับกิเลสไม่ได้ ยิ่งรวยยิ่งโกงยิ่งมีอำนาจยิ่งโกงยิ่งมีเกียรติยิ่งโกง ดูให้ดีดูให้ดีข้อนี้ว่าอะไรกำลังครองมนุษย์ อะไรกำลังครองใจมนุษย์ครองบ้านครองเมืองครองโลกไม่ใช่กิเลสหรืออย่างไร ประชาชนของกิเลสจะเป็นประชาธิปไตยได้อย่างไรประชาชนของกิเลสเขาก็เห็นแก่ตัวกูของกู เขาไม่เห็นแก่ผู้อื่นเขาไม่เห็นแก่ความถูกต้อง ก็เป็นนั้นว่าประชาประชาชนที่มีกิเลสนั่นแหละทำให้กิเลสครองเมืองกิเลสครองโลก ไม่มีทางที่จะเป็นประชาธิปไตยได้ที่จะใช้อำนาจอะไรมาปราบกิเลส จะใช้อำนาจอะไรมาปราบกิเลส ถ้าไม่ใช่อำนาจของพระธรรมที่กิเลสยอมกลัว อำนาจธรรมดาอำนาจอาวุธนี่จะปราบกิเลสได้อย่างไร จะปราบคอร์รัปชันได้อย่างไร รบกับกิเลสเนี่ยมันเหมือนกับรบกองทัพผีกองทัพพวกผี ใครจะเอาชนะได้ด้วยอาวุธอะไร แม้แต่ปราบตั๊กแตนศัตรูพืชก็ยังปราบกันไม่ค่อยได้ น่าจะไปปราบกองทัพผีของกิเลสได้อย่างไร ขอให้เราได้ใช้อำนาจของพระธรรม เอากองทัพพระธรรมเอาองค์พระธรรมมาเป็นเครื่องปราบปรามกิเลสกันเถิด ข้อนี้จะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อ เรามีศีลธรรมกลับมา โดยมีปรมัตถธรรมเป็นรากฐาน ปรมัตถธรรมคือสติปัญญาในอันดับสูงสุดรู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรควรจะทำอย่างไรเท่าไรเมื่อใดรู้อย่างถูกต้อง นี้เรียกว่าปรมัตถธรรมท่านมีแล้วก็ง่ายที่จะให้มีศีลธรรม ศีลธรรมมาแล้วผีคือกองทัพผีของกิเลสนั่นก็จะหายไป ขอให้ปรมัตถธรรมกลับมา มาสร้าง อาวุธ สำหรับปราบกิเลสหรือปราบผี ที่กำลังครองโลก ผีคือกิเลสที่กำลังครองโลกจะต้องถูกปราบให้หมดไปด้วย พระธรรม ให้เรามีความรู้สึกถูกต้องให้มีความคิดถูกต้องมีความเห็นถูกต้อง มีการตัดสินใจถูกต้อง ทุกครั้งที่อารมณ์มากระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจในชีวิตประจำวันของเรา นั่นน่ะคือศีลธรรมมีรากฐานเป็นปรมัตถธรรมมาแล้วก็คุ้มครองคน ให้พ้นจากอำนาจของกองทัพผี <laughs> คือกิเลส ขอให้ปรับปรุงปริยัติธรรมคือการเล่าเรียนธรรมะให้ถูกต้อง ปรับปรุงปฏิบัติธรรมคือการปฏิบัติธรรมะที่ถูกต้อง แล้วหวังผลเป็นปฏิเวธธรรมที่ ถูกต้องอย่าได้หวังผลผิดๆงมงายเลย ปริยัติธรรมปฏิบัติธรรมปฏิเวธธรรมถูกต้องแล้วเราก็มีกองทัพธรรมที่สามารถจะปราบกองทัพผี คือกิเลสให้หมดไป เคยลดลง ประชาชนต้องมีการลดลงแห่งกิเลสจึงจะสร้างความสงบเย็นขึ้นมาในประเทศในชาติของเรา มีธรรมะมาช่วยมนุษย์เราให้สามารถลดกิเลส จะลดโดยวิธีใดอย่างไรถ้ามีโอกาสก็คงจะได้พูดกันในคราวหลัง เดี๋ยวนี้เรามีไฟโทสราคะโทสะโมหะ เผาจนร้อน ไปทั้งโลก จงเอาธรรมะกลับมาดับไฟนี่เสีย คนก็จะเย็นบ้านเมืองก็จะเย็นโลกนี้ก็จะเย็น การชี้ชวนซึ่งกันและกันเพื่อการลดลงแห่งกิเลส เป็นสิ่งที่ จำเป็นอย่างยิ่ง มีความถูกต้องอย่างยิ่งและด่วนรีบด่วนยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกปัจจุบัน อาตมาขอจบการบรรยายครั้งนี้ลงด้วยความหมดเวลาว่า ท่านทั้งหลายจงมีความกล้าหาญมีความแน่ใจในการลดลงแห่งกิเลส ของตนของตนแล้ว มีความอยู่เป็นผาสุกถูกต้องตามคลองธรรมของความเป็นมนุษย์ สบายทั้งกายทั้งใจอยู่ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ